ณ โอกาสบัดนี้ บรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐ ผู้ได้ประกอบพิธีอันเป็นสิริมงคล <coughs> ได้ชำระกายวาจาใจ ด้วยศีลอันบริสุทธิ์ ได้เป็นผู้ประกาศตัวประกาศตน ว่าเป็นผู้พร้อมในการที่จะบำเพ็ญเพียร พร้อมในการที่จะพัฒนาตนเองตามแนวทางคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นผู้ชนะกองกิเลส เป็นผู้หักห้ามจิตใจ เป็นผู้ทำลาย <coughs> พฤติกรรมที่เป็นไป ในฐานะของคนที่ติดอยู่ในกามคุณทั้งหลายทั้งปวง ได้เป็นผู้เข้าถึง การต่อสู้อันเป็น ความยิ่งใหญ่คือต่อสู้กับจิตใจและกิเลสในตัวเอง ดังนั้นก็จึงเป็นสัญลักษณ์แห่ง <coughs> ความใสสะอาดและพากันประกอบพิธีเป็นผู้มีจิตใจ ที่มีความเมตตา มีความสัมมาคารวะได้รู้คุณ ปรารถนาจะถวายข้าวของแด่พระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ เพื่อเป็นการบูชาในส่วนที่ตัวเองนั้นได้เคยได้รับผล เช่นความรู้ เช่นบุญและได้รับความเมตตา บัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวง ก็เป็นบุคคลที่จะปรารถนาที่จะพัฒนาตนเองให้ได้เกิดความเจริญสูงสุด การที่เราทั้งหลายทั้งปวงนั้น <coughs> จะต้องดำรงชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ ก็เป็นเส้นทาง เป็นหนทาง เป็นอุปสรรค เป็นสิ่งที่เราจะต้องทำความรู้ ทำความเข้าใจ ในระหว่างทางที่ดำรงชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ ก็มีโอกาสที่จะทำผิดทำพลาด มีโอกาสที่จะทำให้ตัวเองต้องพบกับอุปสรรค และบางครั้งบางครา ก็ทำให้ตัวเองนั้นอาจจะต้องได้รับวิบากแห่งกรรม เพราะด้วยมนุษย์เป็นสัตว์สังคม มนุษย์จะต้องอยู่อาศัยร่วมกัน มนุษย์จะมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน ทั้งคนที่สูงกว่า คนที่เสมอกัน และคนที่ต่ำกว่า ดังนั้นการที่เราทั้งหลายทั้งปวงจะต้องเกี่ยวจะต้องสัมพันธ์กับบุคคลทั้งหลายทั้งปวง ก็จึงเป็นโอกาสที่เราจะได้ทำทั้งกุศลและทำทั้งอกุศล ทำทั้งบุญและทำทั้งบาป ด้วยการเกี่ยวข้องเราอยู่ในสัตว์สังคม เราเป็น <coughs> สัตว์สังคมที่บัดนี้แม้กระทั่งไม่เคยเจอหน้ากัน แม้กระทั่งไม่เคยได้พบปะ ไม่เคยได้เกี่ยวข้องกัน ก็ยังมีโอกาสที่จะสร้างบุญและสร้างบาปได้ ด้วยอำนาจแห่งการสื่อสาร ด้วยอำนาจแห่งการ <coughs> พัฒนาของเครื่องไม้เครื่องมือ จึงทำให้มนุษย์นั้นมีโอกาสสร้างบุญและสร้างบาป แต่โดยรวมแล้วมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงที่ขาดปัญญาก็จะเอาเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับจิตใจและชีวิตของตนเอง เมื่อเรื่องต่างๆเข้ามากระทบตัวเอง การที่ขาดทั้งคุณธรรม ขาดทั้งความรู้ ขาดทั้งความสามารถความเข้าใจ ก็จึงใช้อารมณ์เป็นเครื่องตัดสิน อารมณ์นั้นก็เป็นอารมณ์เป็นไปเพื่อตอบสนองตนเอง ด้วยการมีตัวมีตน มีอัตตา มีตัวตน มีอหังการ มีมมังการ แต่ถือว่าตัวเองยิ่งยักโส ถือว่าตัวเองเก่ง มีคุณค่า ผู้อื่นทั้งหลายทั้งปวง ก็จึงเป็นบุคคลที่ไม่สามารถสู้ตนเองได้ ก็จึงเป็นที่มาของคนหลายคนนั้น มีอุปนิสัยที่เรียกว่าเห็นอะไรกระทบอะไรแล้วก็จะมองโลกในแง่ร้าย ก็จะทำในสิ่งที่เป็นปัญหา จะทำให้สิ่งตัวเองให้จะต้องขุ่นข้องหมองใจ หลายคนนั้นไม่เข้าใจว่าการได้ส่งกระแสของจิตไปในทางลบ หรือการได้พูดจาออกไปทั้งได้ยินต่อบุคคลที่เกี่ยวข้องและไม่เกี่ยวข้องก็เป็นวิบากเป็นกรรม เป็นสิ่งที่จะทำให้เกิดผลที่จะย้อนกลับมาตนเอง ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งดีหรือสิ่งเลว บุคคลที่ได้กระทำที่กรรมที่เกิดจากกายวาจาใจนั้น ก็จะย้อนกลับมาหาตนเอง บัดนี้ เราก็ได้อยู่ในสังคม ที่เรียกว่าต่างคนก็ต่างมีเครื่องไม้เครื่องมือ ต่างคนก็ต่างมีความคิดต่างคนก็ต่างมีประสบการณ์ และต่างคนก็ต่างอยากที่จะแสดงออก การแสดงออกก็จึงเป็นปัญหา การแสดงออกก็จึงเป็นเงื่อนไขว่าผู้ใดขาดสติ ผู้ใดไม่พิจารณา ผู้ใดไม่ได้เป็นผู้รอบรู้ ผู้ใดไม่มีความอดกลั้นอดทน ผู้ใดมีความอ่อนแอในจิตใจ มีโอกาสในการตัดสินใจที่ผิดพลาด และการตัดสินใจที่ผิดพลาดนำมาซึ่งความเสียหายทั้งที่ตัวเองไม่ควรจะเสียหาย ไม่ควรจะเดือดร้อน ไม่ควรที่จะตกต่ำ ไม่ควรจะต้องเจอปัญหา แต่ด้วยอารมณ์และความปรารถนาที่อยากแสดงออก ก็จึงทำให้ตัวเองนั้นจะต้องประสบปัญหามากมาย ทั้งในโลกปัจจุบัน ที่เขาก็มีการลงโทษกันด้วย <coughs> วิถีทางกฎหมาย วิถีทางของชาวโลก และในเรื่องของเรื่องจิตเรื่องวิญญาณ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่สามารถจะแก้ไขได้ ก็เป็นเรื่องเวร เป็นเรื่องกรรม เป็นเรื่องที่จะต้องเสียหายเดือดร้อน หลายคนนั้น ถ้าไม่ได้ มีความเกี่ยวข้อง ไม่ได้รับรู้ ไม่ได้เคยมีความสัมพันธ์กัน ก็อาจจะไม่ต้องสร้างเวรสร้างกรรม แต่เมื่อเป็นผู้ที่เปิดหูเปิดตาเปิดใจทั้งหลายทั้งปวงออกไป ก็จึงกลายเป็นผู้รับข่าวสาร รับเรื่องราวต่างๆเข้ามา การรับเรื่องราวต่างๆเข้ามานั้น และขาดสติไม่มีปัญญา ก็จึงกลายเป็นการคล้อยตามในสิ่งที่ผู้คนทั้งหลายทั้งปวงพยายามที่จะชักนำ พยายามที่จะ <coughs> ชี้นำ พยายามที่จะให้ข้อมูลเพื่อจะหันเหความรู้สึกของผู้คนทั้งหลายทั้งปวงให้ไปในทิศทางที่ตัวเองต้องการและที่ตัวเองเข้าใจตัวเองนั้น มีเป้าหมายต่างๆ เพราะฉะนั้นมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงก็จึงกลายเป็นเครื่องมือ จึงกลายเป็นผู้ที่จะต้องรับเวรรับกรรมจากทั้งที่ไม่เคยเกี่ยวข้องไม่เคยรับรู้และก็ไม่มีความสัมพันธ์ใดๆ ไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย แต่ก็มีโอกาสสร้างเวรสร้างกรรมเพราะอำนาจแห่งการคล้อยตาม มนุษย์นั้นมีจิตที่คล้อยตามผู้คนอื่น บางครั้งบางคราอยู่คนเดียวก็อาจจะไม่ได้มีอุปนิสัย ไม่มีความต้องการที่อยากจะทำร้ายทำลายหรือปรารถนาอะไร แต่เมื่อมีการอยู่เกี่ยวข้องผู้คนทั้งหลายทั้งปวงที่ให้ข้อมูลที่ทางตาทางจมูกทางหูเข้ามาก็จึงกลายเป็นผู้ที่อยากจะทำอะไรตามกระแสทำอะไรตามที่ชาวบ้านเขาทำกันเป็นด้วยอำนาจการขาดสติ ก็จึงเป็นที่มาของความเดือดร้อน บัดนี้เราเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติ สิ่งหนึ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นสำหรับผู้ประพฤติปฏิบัติก็คือความเดือดร้อนและเวรกรรม ทั้งที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องและไม่มีอะไรที่จะทำให้ตัวเองนั้น ได้ผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น ผู้คนทั้งหลายทั้งปวงที่อยู่ในโลกใบนี้ก็จะมีอุปนิสัยและมีพฤติกรรมรวมทั้งมีฐานะ ทั้งที่เป็นผู้นำคนเป็นผู้ตามคนรวมกระทั่งถึงเป็นผู้เกี่ยวข้องในสังคม และในที่สุดสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะนำมาซึ่งทำให้ผู้คนทั้งหลายทั้งปวงได้มีโอกาสตัดสินใจในทางที่ผิด และเป็นผู้ที่จะต้อง <coughs> ชดใช้ในสิ่งที่เกิดขึ้นเราทั้งหลายจะต้องได้รับข้อมูลข่าวสารด้วยอุปนิสัยของคนแล้ว ก็จะเป็นผู้ที่เมื่อได้สิ่งต่างๆมาข้อมูลต่างๆมา เราก็จะเพ่ง เราก็จะเป็นผู้ที่ตำหนิติเตียน โดยไม่มีการพิจารณาอย่างรอบคอบ ไม่มีการพิจารณาอย่าง <coughs> ละเอียดและใช้เวลาในการพิจารณาอย่างยาวนาน เราเป็นผู้รีบด่วนตัดสินใจ เราก็จึงพากันติเตียนบุคคลที่ไม่ควรที่จะถูกติเตียน แต่ก็เป็นสิ่งที่ <coughs> ห้ามอุปนิสัยของคนในปัจจุบันไม่ได้ เพราะปัจจุบันนั้นอุปนิสัยแห่งการที่จะแสดงออกในเรื่องของการติเตียนผู้อื่นนั้น จึงเป็นเรื่องปกติ ต่างคนต่างคิดว่าไม่เป็นไร เรามีปาก เรามีเครื่องมือในการพิมพ์ในการสื่อสาร เราจะติเตียนใครก็ได้ นั่นก็เป็นอกุศล นั่นก็เป็นกรรม และจึงเป็นที่มาของความเดือดร้อน เราจึงต้องเป็นผู้ พยายามที่จะเตือนตนเองว่าอะไรก็ตามที่ไม่ควรจะรีบด่วนติเตียน ก็ควรจะใช้การพิจารณาอย่าง รอบคอบ ด้วยความรู้ด้วยความเข้าใจด้วยเหตุด้วยผลรวมกระทั่งถึงกาลเวลา หลายคนเห็นอะไรเพียงแค่ <coughs> ครั้งคาและแค่ประเดี๋ยวประดาวก็สามารถตำหนิติเตียนคนได้โดยไม่รู้เหตุรู้ผล โดยไม่เป็นผู้ที่ให้โอกาสไม่เป็นผู้ที่หาข้อมูลความเป็นจริง นั่นก็คือเวรกรรมพิจารณาใคร่ครวญก็ไม่รอบคอบ จึงกล่าวติเตียนบุคคลที่ ไม่ควรติเตียน นี่ก็เป็นสิ่งที่เราก็จะต้องหันกลับมาดูตนเอง พระพุทธเจ้าก็จึงเตือนไว้ไม่ว่าบุคคลประเภทไหน จะเป็นผู้นำคนเป็นผู้ตามคนหรือบุคคลที่ใช้ชีวิตทั่วไป อย่าได้ทำตัว อย่าได้สร้างเวรสร้างกรรมด้วยการตำหนิติเตียนบุคคลที่ <coughs> ยังไม่ได้รู้ความเป็นจริงและในทางกลับกัน หลายคนนั้นก็เป็นผู้ที่แสดงอาการแห่งความไม่เลื่อมใส การไม่เลื่อมใสนั้นก็เป็นเพราะอุปนิสัยเพราะความคิด และความรู้สึกส่วนตัวก็จึงกลายเป็นแสดงออกให้เห็นว่าเรานั้นเป็นคนไม่เลื่อมใส เป็นการชักนำผู้คนอื่น เป็นการทำให้คนอื่นหลงผิด การทำให้ตัวเองนั้นมีอุปนิสัยก้าวร้าว เป็นอุปนิสัยแห่งการขัดแย้ง เป็นอุปนิสัยแห่งการต่อต้าน นั่นก็กลายเป็นการแสดงออกความไม่เลื่อมใส ทั้งๆยังไม่ได้พิจารณาอย่างละออกอย่างรอบคอบอย่างละเอียดอย่างถี่ถ้วนโดยการใช้เวลาใช้ข้อมูลและก็ใช้หลักฐาน เพราะฉะนั้นหลายคนก็จึงแสดงอาการต่อต้าน ในสมัยพุทธกาลหลายคนก็ไม่แสดงอาการเคารพไม่มีความศรัทธาต่อพระพุทธเจ้า เพราะไม่รู้ความเป็นจริง เห็นพระพุทธเจ้าเป็นของแปลกของใหม่ เห็นพระพุทธเจ้านั้นเป็นบุคคลที่เราไม่คุ้นไม่เคย ก็จึงแสดงอาการไม่เลื่อมใส การไม่เลื่อมใสนั้นเป็นการ <coughs> แสดงออกมาเพื่อให้ผู้คนทั้งหลายทั้งปวงมีความเข้าใจว่าพระพุทธเจ้านั้นเป็นผู้หลอกลวง พระพุทธเจ้านั้นเป็นบุคคลที่ไม่มีประโยชน์ พระพุทธเจ้าเป็นบุคคลที่ไม่มีความหมาย ไม่ได้มีความสำคัญใดๆ ทั้งที่ผู้คนทั้งหลายทั้งปวงกำลังที่จะศึกษาพยายามที่จะเรียนรู้ว่าบุคคลอย่างพระพุทธเจ้านั้นมีอะไรผู้คนถึงกราบไหว้ท่านสอนอะไร ท่านสอนอะไร ท่าน <coughs> แนะนำอะไร ท่านทำตัวอย่างไร แต่ด้วยอุปนิสัยของคนพาลก็จึงเป็นผู้ที่แสดงอาการแห่งความอหังการ เป็นความหยิ่งยโส เป็นการกระทำที่ให้เกิดเป็นอคติ นั่นก็เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายทั้งปวงจะต้องระมัดระวัง เพราะบุคคลใดก็ตาม <coughs> ที่แสดงความไม่เลื่อมใสในสิ่งที่เป็นประโยชน์อันสูงสุด ในสิ่งที่เป็นมงคล ในสิ่งที่ทำให้เกิดความเจริญแล้ว บุคคลนั้นก็เท่ากับกำลังทำร้ายตัวเอง ทำร้ายผู้อื่น นี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องหันกลับมาทบทวนและเตือนตนเองว่า เราอยู่ในสังคมที่จะต้องสื่อสารกับผู้คนการแสดงออกของเรานั้นเป็นการชี้นำเป็นการทำให้ผู้อื่นหลงผิดตำหนิติเตียนคนไปทั่วตำหนิติเตียนในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบมีอคติโดยที่เรานั้นยังไม่ได้ <coughs> รู้ความเป็นจริงแสดงอาการไม่เลื่อมใสทำให้คนอื่นนั้นไม่เลื่อมใสในพระรัตนตรัยไม่เลื่อมใสในพระธรรมคำสั่งสอนไม่เลื่อมใสในผู้บำเพ็ญเพียรนั่นก็แปลว่ากำลังทำให้คนอื่นนั้นขาดโอกาสและในทางกลับกันบุคคลใดก็ตามที่เป็นผู้ที่ เห็นในสิ่งที่ดีงามเห็นในสิ่งที่เป็นประโยชน์เห็นในสิ่งที่ควรยกย่องสรรเสริญก็กลับไม่ยกย่องสรรเสริญเป็นผู้ปิดบังเป็นผู้ <coughs> ทำให้เกิดความเข้าใจผิดเรานั้นเข้าใจผิดก็จึงเป็นผู้ติเตียนแต่บางครั้งเราเข้าใจถูกแต่เราก็ไม่ยอมที่จะแสดงข้อมูลที่แท้จริงให้คนอื่นเขาได้รับรู้เหมือนผู้คนทั้งหลายรู้ว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้ประเสริฐพระพุทธเจ้าพระธรรมของพระองค์นั้นเป็นของดีเลิศพระ สิ่งต่างๆที่พระพุทธเจ้าได้ฝากไว้ได้ไปพฤติปฏิบัติธรรมนั่นเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์แต่ผู้คนที่รู้ความเป็นจริงก็ไม่พากันที่จะทำให้เกิดความสรรเสริญทำให้เกิดความสำคัญทำให้เกิดความพอใจทำให้เกิดความ <coughs> รู้สึกแห่งของมีค่านั่นก็แปลว่าเรารู้เห็นในสิ่งใดที่มีคุณค่ามีประโยชน์แต่เราก็ยังปกปิดไม่ยอมสรรเสริญไม่ยอมที่จะบอกกล่าวผู้คนอื่นว่าพระธรรมและคำสั่งสอนของพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่หาได้ยากเป็นสิ่งที่ไม่สามารถที่จะพบเจอได้เลยดังนั้นผู้ใดก็ตามหันมาสนใจหันมาใส่ใจหันมาที่จะทำตามก็จะได้รับแต่ความเจริญแต่ความก้าวหน้าก็จึงเป็นสิ่งที่จะเป็นมงคลแท้ที่จริงแล้วการสร้างบุญสร้างกุศลเพียงแค่แนะนำคนทำในทางที่ดีทำในเข้าใจในสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ดีงาม สิ่งที่เป็นประโยชน์เพื่อให้เขานั้นได้เดินทางชีวิตได้ถูกต้องอยู่ในเส้นทางที่เป็นประโยชน์ผู้นั้นก็จะได้บุญเหมือนผู้ชี้ทางเราอาจจะเป็นคนไม่มีความรู้อาจเป็นคนไม่มีความสามารถในการแนะนำในการอธิบายในการจัดการได้แต่เราก็สามารถที่จะให้คำยืนยันได้ว่าที่เราได้พบและคนอื่นได้ประสบนั้นเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ทำให้พ้นจากอุปสรรคทำให้พ้นจากปัญหาทำให้พ้นจากอันตรายทำให้พ้นจากบรรดาสิ่งตกต่ำทั้งหลายทั้งปวงการที่เรานั้นเป็นผู้ชี้นำเหมือนหลายคนนั้นเช่นพระอัสสชินั้นก็ไม่สามารถที่จะสอนพระสารีบุตร <coughs> ให้ได้บรรลุธรรมได้แต่ด้วยเห็นว่าพระสารีบุตรนั้นเป็นบุคคลที่ควรจะได้รับประโยชน์สูงสุดก็จึงบอกว่าพระอาจารย์ของเราพระตถา คตหรือพระพุทธเจ้าศาสดาของเรานั่นก็คือพระพุทธเจ้านามว่าสมณโคดมนั่นเป็นผู้ที่ประเสริฐเป็นผู้ที่อบรมสั่งสอนเราขอให้ท่านจงไปหาขอให้ท่านจงได้เข้าพจน์ไปเรียนรู้ไปทำความเข้าใจได้เป็นผู้สักการะบูชาประพฤติปฏิบัติตามในที่สุดคำแนะนำคำสรรเสริญของพระสัชชีก็จึงทำให้พระสารีบุตรนั้นสนใจใส่ใจมั่นใจในที่สุดก็จึงเดินทางเข้าไปพบและได้ไปเรียนรู้ในการเรียนรู้ในการประพฤติปฏิบัติในที่สุดก็จึงได้ประสบผลสำเร็จได้เป็นพระอรหันต์เป็นผู้มีปัญญาอันเลิศนั่นก็แปลว่าพระอัสสชิเป็นตัวอย่างแห่งการสรรเสริญพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้านั้นเป็นของดีของประเสริฐเป็นของจริงจังเราทั้งหลายทั้งปวงหากได้พบกับพระธรรมคำสั่งสอนพระรัตนตรัยแล้วก็ควรจะบอกกล่าวกับผู้คนทั้งหลายทั้งปวงว่า บรรดาผู้คนและ ลัทธิต่างๆความคิดต่างๆนั้นไม่มีอะไรที่จะเปรียบเทียบได้กับคำสอนของพระพุทธเจ้าของพระรัตนตรัยเป็นความบริสุทธิ์เป็นความประเสริฐเป็นความเจริญเป็นความปลอดภัยเป็นสิ่งที่เป็นอริยทรัพย์ที่หาได้ยากดังนั้นมนุษย์ตนใดก็ตามสรรเสริญพระรัตนตรัยสรรเสริญพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บุญกุศลคุณงามความดีบุคคลผู้นั้นก็จะถือว่าเป็นผู้ที่ทำให้เกิดความน่าเชื่อมน่าเลื่อมใสน่าศรัทธานี่ก็เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายจะต้องใช้โอกาสหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อให้เกิดบุญเกิดบารมีนั้น เราจะต้องเป็นผู้แสดงตัวแสดงตนในการอ่อมน้อมในสิ่งที่ควรจะเลื่อมใสหลายคนนั้นก็รู้ก็เห็นอย่างดีแล้วว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งถูกต้องสิ่งนี้เป็นสิ่งดีงามแต่ด้วยพฤติกรรมอุปนิสัยไม่เป็นคนที่จะยอมเปลี่ยนแปลงไม่เป็นคนที่จะแสดงตัวให้เข้าถึง การอ่อนน้อมก็แปลว่ารู้ว่าของดีแต่ก็ยังมีมานะทิฏฐิยังมีตัวมีตนก็ยังไม่กล้าที่จะยอมรับในที่สุดก็จึงกลายเป็นเรื่องของการเสียโอกาสหากเรารู้ว่าสิ่งใดเป็นสิ่งที่ประเสริฐเป็นสิ่งที่ดีงามการแสดงตัวแสดงตนของเรานั้นเป็นผู้ที่มีสัมมาคารวะเป็นผู้ที่มีความอ่อนน้อมเห็นความเป็นประโยชน์เห็นความสูงส่งของพระรัตนตรัยเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำการกราบไหว้เคารพบูชาความเลื่อมใสต่างๆเหล่านี้การแสดงออกอย่างนี้ก็เป็นกุศลเป็นบุญดังนั้นมนุษย์ก็จะต้องระมัดระวังว่าสิ่งใดที่ไม่ควรติเตียนก็อย่าเพิ่งไปติเตียนสิ่งใดที่ควรสรรเสริญก็ควรสรรเสริญสิ่งใดที่ไม่ควรเลื่อมใสก็อย่าไปเลื่อมใสเพราะหลายคนนั้นไม่ควรจะเลื่อมใสในลัทธิในความเชื่อในสิ่งต่างๆที่ไม่เป็นประโยชน์พิสูจน์ไม่ได้และก็ไม่สามารถที่จะให้คำตอบใดๆได้แต่เราก็ยังไปแสดงอาการแห่งความเลื่อมใสและไปสรรเสริญนั่นก็คือการชี้ทางให้คนหลงผิดเข้าใจผิดในทางกลับกันสิ่งใดก็ตามที่ทำให้เกิดความเป็นประโยชน์ทำให้เกิดความน่าเลื่อมใสให้เป็น <coughs> น่าศรัทธา น่าที่จะสรรเสริญเราก็จะต้องเป็นผู้ที่จะต้องไม่ปิดบังนั่นก็กลายเป็นความประเสริฐและเป็นมงคลสำหรับบุคคลทั้งหลายทั้งปวงจงใช้สติใช้ปัญญาพิจารณาไม่ว่าเราจะอยู่ในฐานะของการเป็นผู้นำผู้นำนั้นตัดสินใจติเตียนใครในทางที่ผิดโดยไม่พิจารณาอย่างรอบคอบไตร่ตรองความเป็นผู้นำก็จะขาดไปความน่าศรัทธาก็จะเสียไปเรานั้นจะต้องอยู่ในฐานะของการเป็นผู้นำไม่ว่าจะเป็นผู้นำในครอบครัวผู้นำในหมู่คณะในเพื่อนฝูงในองค์กรใดๆก็ตามเพราะวันเวลาก็จะผลักดันให้เราต้องมีอายุมาก ให้เราเป็นผู้อาวุโส ให้เราเป็นผู้มีประสบการณ์เป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือแต่ในที่สุดพฤติกรรมที่เราแสดงออกมานั้นไม่เป็นไปเพื่อทำให้ผู้คนทั้งหลายทั้งปวงเกิดความศรัทธาได้แต่ตำหนิติเตียนผู้คนโดยขาดปัญญาไม่ได้หาความจริงไม่ได้หาข้อมูลไม่ได้ใช้เวลาที่เป็นประโยชน์ไม่ได้ให้โอกาสเอาแต่ความรู้สึกของตนเองและเสียงที่เข้ามากระทบหูเป็นข้อมูลก็จึงเป็นผู้ที่อ่อนไหวอ่อนแอจะเป็นผู้นำคนนั้นจะเป็นประธานที่จะทำงานสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้นอย่าได้เป็นคนอ่อนไหวอย่าได้เป็นคนอ่อนแออย่าได้เป็นคนขี้เกียจอย่าได้เป็นคนปล่อยปละละเลยควรจะใส่ใจสนใจเรื่องราวต่างๆที่เรารับผิดชอบที่ผู้คนทั้งหลายทั้งปวงมอบหมายให้เราเป็นผู้นำมอบหมายให้เราเป็น ผู้จัดการหรือผู้ดำเนินการใดๆก็จะต้องเป็นผู้มีสติเป็นผู้มีปัญญามี ความรับผิดชอบดังนั้นการตำหนิติเตียนผู้อื่นผู้ใดที่อยู่ใต้บังคับบัญชาจึงไม่ควรทำหากเรายังไม่รู้ความเป็นจริงควรจะหาเวลาหาข้อมูลและก็หาความเป็นจริงหาเหตุหาผลหาหลักฐานจนแน่ชัดแล้วก็จึงค่อยเอ่ยวาจาซึ่งแสดงออกถึงการตำหนิติเตียนนั่นก็เป็นคุณธรรมของการเป็นผู้นำเราจะเลื่อมใสเราจะแสดงความเบื่อหน่ายผู้ใดก็ตามหากผู้นั้นยังไม่ได้มีความผิดเรายังไม่สามารถ ที่จะหาข้อมูลได้เราก็พากันที่จะแสดงอาการดูถูกเหยียดหยามปิดโอกาสให้คนอื่นเขาไม่ได้มีความสามารถไม่ได้มีความสง่างามในสังคมก็ถือว่าเรานั้นเป็นผู้ทำร้ายผู้คนแท้ที่จริงแล้วก็ทำร้ายสถานะของตนเองในการเป็นผู้นำในการเป็นประธานไม่ดิ้นรนไม่ต่อสู้และไม่เป็นผู้ขวนขวายไม่เป็นผู้รู้กาลรู้เวลาไม่เป็นผู้ที่จะทำอะไรให้เกิดความเหมาะสมดังนั้นคุณภาพของความเป็นผู้นำก็จะหมดไปในทางกลับกันเราเป็นผู้มีความรอบคอบเป็นผู้มีข้อมูลเป็นผู้มีความละเอียดเป็นผู้มีความอดกลั้นอดทนเป็นผู้สนใจใส่ใจเป็นผู้หาความเป็นจริงและเป็นผู้ที่ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์สรรเสริญในสิ่งต่างๆที่ควรสรรเสริญว่าเป็นสิ่งดีงามเราได้ประจักษ์กับตนเองด้วยมีเหตุมีผลด้วย กาลเวลาและด้วยผลงานที่ออกมานั่นก็แปลว่าเราเป็นผู้สร้างศรัทธาให้เกิดความน่าเคารพน่าศรัทธาความเลื่อมใสต่างๆที่เราให้เกียรติกับผู้อื่นนั้นก็จะเป็นการให้เกียรติกับตนเองว่าเรานั้นไม่ได้เป็นคนที่ดูถูกเหยียดหยามผู้อื่นนั่นก็แปลว่าเราจะต้องเป็นบุคคลที่จะต้องใช้ชีวิตอยู่ในฐานะของการเป็นผู้นำและผู้ตามและในที่สุดความศรัทธาที่เขาทั้งหลายทั้งปวงที่มีอยู่ในตัวเราจะได้ไม่เสื่อมคลายมิฉะนั้นเราก็จะกลายเป็นคน <coughs> ที่ได้แต่ หลอกตัวเองว่าเราเป็นผู้นำผู้มีความสามารถผู้มีความรู้แต่ผู้คนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาก็พากันเบื่อหน่ายพากันตำหนิติเตียนพากันที่จะหมดศรัทธาพากันที่จะหมดขวัญและกำลังใจทำให้องค์กรเสียหายไม่ว่าจะอยู่ในวงการพระไม่ว่าจะอยู่ในวงการธุรกิจวงการองค์กรใดๆก็ตามที่จะมารวมตัวกันไม่ว่าจะเป็นผลประโยชน์หรือไม่เป็นผลประโยชน์เราเป็นทั้งผู้นำและผู้ตามก็จะต้องเป็นผู้ระมัดระวังอย่าได้ทำให้ตัวเองนั้นจะต้องเดือดร้อนเสียหายอย่าได้เป็นผู้ทำให้คนอื่นนั้นเสื่อมศรัทธาทั้งตัวเองและใน <coughs> องค์กรทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นมิฉะนั้นโลกใบนี้ก็จะมีแต่ปัญหาเพราะว่าสิ่งที่ควรเป็นก็ไม่เป็นสิ่งที่ไม่ควรเป็นก็มาเป็นสิ่งที่ไม่ควรที่จะสรรเสริญสิ่งที่ไม่ควรที่จะรับการยอมรับก็ต้องมายอมรับกันจึงเป็นการขัดความรู้สึกในที่สุดมนุษย์ที่ไม่ตั้งอยู่บนความถูกต้องไม่ตั้งอยู่บนความยุติธรรมเหตุผลก็จะเป็นมนุษย์ที่จะต้องประสบปัญหาทั้งตัวเองและ สังคมวันนี้เราก็จะต้องเป็นผู้ <coughs> ระมัดระวังในการที่จะต้องดำเนินชีวิตอยู่เหล่านั้นเมื่อต้องเป็นผู้นำเมื่อต้องเป็นผู้ใหญ่เมื่อต้องเป็นผู้ที่จะต้องชี้นำใครต่างๆนั้นก็อย่าได้เป็นผู้มีความหวงแหนความหวงแหนหลายสิ่งหลายอย่างนั้นก็เกิดจาก การที่ตัวเองนั้นไม่มีจิตใจที่เป็นจาคะไม่มีจิตใจที่แบ่งปันการเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับผู้คนนั้นอย่าได้หวงแหนแม้กระทั่งที่อยู่ที่อาศัยความเจริญโอกาสให้คนอื่นเขาเพื่อที่จะได้แบ่งปันความสุขความสำเร็จความพอใจเราจะต้องเป็นผู้ไม่เป็น ผู้หวงแหนทั้ง ผลประโยชน์ที่ได้มาต้องแบ่งปันกันให้ครบให้เป็นความเสมอภาคให้เป็นความพอใจภูมิใจกันในทุกคนที่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องผู้นำทั้งหลายทั้งปวงจะต้องแบ่งความสุขแบ่งผลประโยชน์และก็แบ่งความเจริญให้กับทุกคนแบ่งความภาคภูมิใจให้กับทุกคนอย่าได้เอาความสุขหรืออย่าได้เอาความสำเร็จไปให้กับตนเองเพียงผู้เดียวจะทำให้คนอื่นเขารู้สึกว่าไม่ได้รับความยุติธรรมและจะเกิดการขัดแย้งและจะเกิดความขัด ขัดข้องหมองใจในที่สุดก็จะเกิดการทำลายกัน เพราะใครก็ตามถ้าไม่ตั้งอยู่บนความยุติธรรม ไม่ตั้งอยู่บนความถูกต้อง ไม่เป็นผู้มีความรู้ ไม่เป็นผู้ที่ได้ใช้สติปัญญา และไม่เป็นผู้ที่รู้กาลเวลาบุคคลประเภทนี้ไม่รู้ฐานะของตนเอง ในที่สุดสังคมก็จะลงโทษ สังคมก็จะทำให้ได้รู้สึกว่าเป็นบุคคลที่ไม่ได้ควรที่จะน่าเคารพศรัทธา ไม่ได้มีความหมาย ไม่ได้มีความสามารถใดๆเลย เป็นบุคคลที่อยากจะเป็นใหญ่ แต่ไม่ทำหน้าที่และไม่ทำตัวให้เป็นในสิ่งที่ถูกต้องเจริญงอกงาม และเป็นประโยชน์สำหรับผู้คนทั้งหลายทั้งปวง บัดนี้เราทั้งหลายก็ยังต้องดำเนินชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ โลกใบนี้ก็เป็นโลกแห่งการวัด พฤติกรรมของแต่ละคน เรานั้นจะทำดีก็จะได้ผลแห่งความเจริญก้าวหน้าและบุญกุศลและสติปัญญา หากเราทำไม่ดีหรือปล่อยปละละเลย เราก็จะได้รับความเสื่อมสลายและก็พังทลาย ในที่สุดก็จะทำให้เรานั้นจะต้องอยู่ในสังคมด้วยความยากลำบาก ผู้คนเมื่อไหร่ก็ตามที่เสื่อมศรัทธาในตัวเรา เราจะทำงานต่างๆได้ยาก เราจะเป็นผู้มีความติดขัด จะเป็นผู้ที่ผู้คนทั้งหลายเบื่อหน่าย และในที่สุดเราเองก็จะประสบปัญหาอุปสรรคอันมากมาย ดังนั้นการดำเนินชีวิตอยู่ก็จึงต้องใช้สติทุกเวลาทุกโอกาส อย่าได้ใช้อารมณ์ อย่าได้หูเบา อย่าได้เป็นคนอ่อนแออ่อนไหว อย่าได้เป็นคนคล้อยตามบุคคลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัวคนไกลตัว คนที่มีบุญคุณหรือคนที่ มีผลประโยชน์ใดๆ เราก็จะต้องตั้งมั่นอยู่ในความถูกต้องและยุติธรรม เพื่อให้เป็นไปในแบบอย่างที่ดีงาม เพื่อไม่ให้ตัวเองนั้นจะต้องเดือดร้อน เพราะอคตินั้นเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นจะต้องตกต่ำ เพราะบางเรื่องก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แต่เรามีอคติเพราะเราไม่ชอบ หรือเราต้องตัดสินใจช่วยเหลือคนอื่นในทางที่ผิด ทั้งที่สิ่งนั้นก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แต่ด้วยความรักด้วยความเกี่ยวข้องด้วยความสัมพันธ์ เราก็จึงกลายเป็นคนที่พยายามที่จะหลับตาไม่ตั้งอยู่ในความ <coughs> เป็นกลาง นั่นก็แปลว่าเรากำลังทำลายคุณธรรมในตัวเราเอง อย่าได้เป็นผู้มีความหวาดกลัว หลายคนนั้นเพราะกลัวจึงต้องตัดสินใจอย่างนั้นอย่างนี้ กลัวเขาจะเกลียด กลัวเขาจะไม่ชอบ กลัวเขาจะทำร้ายเรา กลัวเขาที่จะทำร้ายคนของเรา ทำร้ายเกียรติยศชื่อเสียงเรา เราก็จึงยอมทำผิด เราก็จึงกลายเป็นผู้ที่สามารถที่จะเบี่ยงเบนความเป็นจริงได้ นั่นก็เป็นบุคคลที่รักตัวเอง และในที่สุดก็จึงเป็นบุคคลที่จะทำลายทั้งสังคมและ <coughs> องค์กร นั้นจึงเป็นสิ่งที่เราจะต้องเป็นผู้ตั้งอยู่บนความ เป็นกลางและจะต้องตั้งอยู่บนผลประโยชน์ส่วนรวมอย่าได้ตั้งอยู่บนผลประโยชน์ส่วนตัวเพราะมิฉะนั้นสิ่งต่างๆถ้าไม่เกิดความยุติธรรมจะอยู่กันไม่ได้บนโลกใบนี้จะมีแต่ปัญหาแม้กระทั่งตัวเราก็จะต้องพังทลายเสื่อมสลายและจะต้องเป็นผู้ตกต่ำอย่างแน่นอนทั้งคุณธรรมทั้งการปฏิบัติธรรมทั้งการดำรงชีวิตทั้งทางโลกและทางธรรมบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็ได้เป็นผู้ที่ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมได้เรียนรู้ได้เกี่ยวข้องได้จะต้องพัฒนาเรื่องเล็กเรื่องใหญ่เรื่องละเอียดทั้งภายในจิตใจและเรื่องการที่ดำรงชีวิตอยู่ในสังคมก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องพัฒนามีสติอย่าประมาทในทุกโอกาสเพื่อจะได้ไม่ต้องตกต่ำและเสียหายเหมือนที่พระพุทธเจ้าได้เตือนไว้อย่าได้มีความประมาทบุคคลใดๆก็ตามผู้อยู่ในความประมาทผู้นั้นก็จะอยู่ในความเดือดร้อนจะต้องเสียหายบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็ได้เจริญสติเจริญปัญญาเจริญในจิตใจก็จะได้เป็นคุณธรรมอันยิ่งใหญ่ด้วยบุญนี้ก็จะได้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มหาโพธิสัตว์เจ้ามหาเทพยดาเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์จะได้พากัน เมตตาปรารถนาที่จะช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนปกปักรักษาให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจัญไรการละกิริอุปเดชมงคลวิชาคนพาลความยากจนหนี้สิน โรคร้ายโรคระบาดวิญญาณร้ายปีศาจมารศัตรูให้มาลายหายไปให้ได้ประทานพรอันเกิดความผาสุกให้ร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่เป็นผู้ประสบผลสำเร็จในชีวิตทางโลกในหน้าที่การงานในครอบครัวในสังคมด้วยเกียรติยศชื่อเสียงบุญบารมีสติปัญญาได้เข้าถึงความเจริญสูงสุดในทางธรรมได้เป็นผู้มีโพธิปักขิยธรรม37ประการเป็นมรรคสมังคีได้กำจัดอาสวะกิเลสทั้งหลายทั้งปวงขาดสิ้นไปปิดประตูอบายภูมิอย่างเด็ดขาดในชาตินี้ตลอดไปให้จงได้ไม่ต้องไปเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกอีกต่อไปได้เข้าถึงธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ
ยะถาวาลิวหาปุระปะริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตัง